สวัสดีครับ รีวิวดูสินค้า นนช่างม่อน
พี่ไม่ ตอนแรกหนูคิดว่าพี่งง
เออสวยสวยน้องพลอย หนึ่งสองสาม โอ้ยสวยสวย ดังวะนี่
สินค้ามีให้เลือกมากมาย นะครับ เก้าอี้ตะกร้า มีทุกประเภท มีเก้าอี้เด็ก เก้าอี้ผู้ใหญ่นั่งได้ หมวก เข้าไปดูในร้านกันนะครับ นี่อยู่บนหลังห้อยอยู่ตาม ฝ้านี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยเก้าอี้ เยอะมาก เยอะมาก สินค้า
13 นิ้ว กว้างเหรอ
มีไม้ติบข้าว
จันทรา
ช้อนไม้ก็มีนะ ช้อนส้อม ถ้วยจานแก้ว เยอะมาก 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 ครับผม ฝากติดตามครับ